ผลงานของเอกนิตปัญญาที่สามารถทำประตูได้ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาแก่งไว้23ปีย้ายจากสโมสรอนเมืองทองยูเนเต็ดไปเล่นกับอุลวะเลดดมอนด์ได้ประเดิมสนามให้ทีมในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกโดยเขาถูกส่งลงไปในนาทีที่73ของเกมอยู่ในสนามเพียงแค่13นาทีก่อนจะซัดประตู ปิดกลองให้ทีมเอาชนะฮานอยเอฟซีไป6ประตูต่อศูนย์เอกนิตย์ปัญญาสร้างสถติให้กับตัวเองโดยเป็นแข้งไทยที่ลงเล่นให้กับทีมในเจลีกและก็ทำประตูได้เร็วที่สุดทำลายสถติของทีรศิลปแดงดาที่ยิงประตูแรกให้กับชานเฟสเซ่โรชิมาโดยเวลา28นาทีนอกจากนั้นเอกนิตย์ยังเป็นนักเตะไทยคนที่3ที่ยิงประตูให้ทีมในเจลีก ในศึกเอฟซีแชมเปี้ยนลีกต่อจากทีรธทรบุญมาทันและชนาทิพสงกสิน